ครับ ต่อไปผมก็จะมาเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับ ในช่วงที่ ลูกเมลอนของเราเนี่ย มีการขยายใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้สูตรปุ๋ยเป็น ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณลูกที่ กำลังโตหรือว่าลูกที่เท่ากำปั้นนะครับ ส่วนที่ลูกที่ใหญ่อายุประมาณสองเดือน ก็คือลูกที่ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะครับ ก็จะให้เป็นสูตรนี้นะครับ สิบห้า ห้า สามสิบห้า นะครับ ซึ่งเมลอนที่ผมปลูกเนี่ยมันโตไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยต้องมาแยกให้ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ สิบห้า ห้า สามสิบห้า นี่ครับ ก็น่าจะมีประมาณสิบลูกนะครับ ก็กะประมาณต้นละสองกรัมต่อต้นนะครับ ให้ปุ๋ยสองกรัมต่อต้นนะครับ ให้ช้อนนี้ก็ประมาณห้ากรัมนะครับ ก็สองช้อนสิบกรัมนะครับ แล้วก็ ผมก็จะคนปุ๋ยให้ละลายนะครับ ครับ เมื่อคนปุ๋ยจนละลายแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ นี่นะครับ ผ้ามากรอง แล้วก็ก็จะได้เป็นน้ำปุ๋ยนะครับ ผ้ามากรองปุ๋ยเม็ดที่เราได้แล้วก็ ที่เหลือเราก็ไปโยนทิ้งในแปลงต้นไม้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับน้ำปุ๋ย ผมก็จะจะมาจะมาเติมใน บัวรดน้ำนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากับน้ำนะครับ แล้วก็นำไปรดราดเมลอนของเราได้เลยนะครับ ก็ไปรดเมลอนลูกที่ใหญ่กว่ากำปั้นนะครับ ก็ลูกที่อายุประมาณ สองเดือนนะครับ ครับก็จะเป็นเมลอนกลุ่มนี้นะครับที่ลูกใหญ่กว่า กำปั้นนะครับ แล้วก็อายุประมาณ ประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับนี่นะครับ ก็จะลูก ลูกใหญ่แล้วนะครับ สีเขาก็จะเริ่ม เริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ลูกค่อนข้างจะ มีน้ำหนักขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละครับที่ผมจะให้น้ำปุ๋ยนะครับ นี่นะครับ ลูกใหญ่ประมาณนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเมลอนของเราเนี่ย โตไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยต้อง ให้ปุ๋ยตาม ตาม ที่เมลอนของเราต้องการนะครับ ตามปัจจัยการโตของเขานะครับ ส่วนกลุ่มไหนที่ลูกเรายังไม่โตเราก็จะให้เป็น ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะให้ทุกๆประมาณ เจ็ดวันนะครับ ปุ๋ยสูตรนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ